สวัสดีครับ พบกับผม Jojoe Distortion นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพบกับหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ ปราจีนบุรีนะ เหรียญนี้เป็นเหรียญย่อยของท่านนะครับ ชื่อว่าเหรียญไผ่คู่นะ เหรียญไผ่คู่นะครับ เป็นเหรียญย่อยแต่พุทธคุณไม่ย่อยนะครับ เป็นพระจิ๋วแต่พุทธคุณไม่จิ๋วเลย เหรียญนี้นะครับดูครับ สภาพตามเลยนะครับ ดู จมูกก็เปิดนิดนึงนะครับ จมูกเปิดนิดนึงนะ ดูในตาท่านนะครับ ปากนะครับ ดูหลวงพ่อเอีย ดูหูดูหน้าผากดูเส้นเกศาเนี่ยครับ ที่มาของคำว่าไผ่คู่นะ ที่มาของคำว่าไผ่คู่นะ เป็นต้นไผ่คู่กันเลยนะครับ เหรียญนี้เล่นกันไม่แพง <coughs> ราคาถึงอยู่หลักร้อยถึงหลักพันนะครับ หลักร้อยถึงหลักพัน ถ้าเป็นกระไหลลงยาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนะ อันนี้เป็นทองแดงนะครับ ชื่อรุ่นว่าเหรียญไทยรักไทยไผ่คู่นะครับผม ไทยรักไทยไผ่คู่ เนี่ยครับ เป็นผิวมะระเหมือนกันเลย ดูง่ายๆนะครับ เป็นผิวมะระเหมือนกันเลย ผมให้ดูนะ ไทยรักไทย ขอบเหรียญ หูเหรียญ ดูขอบเหรียญ ตำหนิ เห็นกันไหมครับ เนี่ยเป็นผิวมะระนะ ตั้งเป็นขอบเลยนะ ขอบตั้งๆเลย แล้วดูดิครับ ตั้นๆ โย่น ยันนี่เป็นซ้อนๆ เส้นนี้เป็นตั้งๆ แต่ว่าเป็นย่นเหมือนผิวมะระ วัดบ้านด่าน ประจันคาม ประจันตคามนะครับ ปราจีนบุรี ดูครับ สวยงามคลาสสิกมาก รุ่นนี้ราคาไม่แรงแต่หายาก <coughs> หายากมาก หายากมากๆเลย น้อยคนที่จะปล่อยนะ น้อยคนที่จะปล่อย เพราะว่าเขาเอามาใช้พุทธคุณกันนะ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เน้นใช้พุทธคุณกัน เมตตาแคล้วคลาด โชคลาภนี่สุดยอดเลย หลวงพ่อเอียนะครับ ขึ้นชื่อนะครับ เหนียวเหมือนกันนะครับผม เป็นสายหลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเฒ่านะ หลวงพ่อเอียนะ ดูครับ ตอนนี้กำลังมาแรง วัตถุมงคลของท่านหลายๆรุ่น แพงขึ้นมาแล้วนะครับ <coughs> จับต้องกันไม่ได้แล้วนะครับ เป็นหมื่นแล้วนะ เป็นหมื่นเป็นแสนแล้วนะครับ หลายๆรุ่นหลายๆเนื้อนะ ผมจะให้ดูยันอีกทีนึงนะ ดูยันอีกทีหนึ่ง ดูขอบ ดูตัวหนังสือ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผมก็ชอบมากนะคลาสสิกมากเล็กๆเหมาะสำหรับเด็กห้อยหรือผู้หญิงห้อยได้นะครับผู้ชายก็จะห้อยได้หรือว่าเอามาทำเป็นลูกอมได้นะครับผม เลี่ยมสามห่วงทำเป็นเหมือนลูกอมได้สวยงามเลยนะครับเลี่ยมทอง เป็นสามห่วงเนาะ สายเมตตาแคล้วคลาดนะครับค้าขายปลอดภัยสายเหนียวนะครับพุทธคุณรอบด้านเลยหลวงพ่อเอีย ให้เราจำพิมพ์หน้าท่านไว้ดีๆครับ หลายๆบ้านนะครับก็จะมีอยู่อย่างนี้เขาเรียกว่าพระผิวหิ้งนะครับผิวหิ้งพระบ้านเลยนะ ผิวหิ้งพระบ้านเลย เจอแบบนี้สวยๆต้องเก็บนะครับสวยๆต้องเก็บนะ เห็นอย่างเงี้ย <coughs> ข้างในเนี่ยถ้าเราก้มอย่างนี้นะครับดูครับพลิกเหรียญขึ้นมาปุ๊บ ส่องที่ในตาท่านปุ๊บเจอเม็ดตาเลยนะกลมๆ ซ้ายขวานี่คมนะเม็ดตาท่านคมมากเลยนะ เปิดคิ้วเนี่ยเส้นขนแมวกระแสเหรียญเนี่ยดูดิ กระแสเหรียญเนี่ยดูครับดูฟอนต์ตัวหนังสือครับสังเกตดูฟอนต์ตัวหนังสือนะ หลวงพ่อเอียนี่จะคล้ายๆกันหมดนะ เหรียญไผ่คู่ไทยรักไทยหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน โอเคครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆเนาะมาสั้นๆเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านเพราะว่าไม่ใช่เป็นพระหลักของท่านเป็นพระย่อยๆนะครับ ก็เป็นเหรียญที่หายากอีกเหรียญหนึ่งนะครับผมสร้างน้อยหายากแต่ว่าเขาก็อาจจะไม่นิยมด้วยอาจจะเป็นรูปร่างลักษณะอะไรก็แล้วแต่นะครับผมแต่ทันแท้ทันหลวงพ่อแน่นอนครับเหรียญรุ่นนี้เนาะ เป็นเหรียญไผ่คู่ไทยรักไทยหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านปราจีนบุรีนะครับผมเป็นพระที่เก่งกาจอีกองค์หนึ่งเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบสายนี้ก็แนะนำนะอย่าพลาดนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ